อีซูซุ น้ำดื่มช้าง
ไม่บอกเลยครับถ้าแอฟอยากได้อะไรแล้วที่ผมสามารถทำได้ผมก็ทำอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ขอให้เขา น่ารักแล้วก็ดีกับแอฟดีกับครอบครัวของแอฟอย่างนี้ไปตลอดไปค่ะแค่นี้ก็พอละค่ะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้พี่การแบบ
ครับ
ฟิตเล่นกล้ามอะไรอย่างงี้
<laughs>
เออก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรหลังแต่งงานนี่ไม่รู้เครียดหรือว่ากดดันอะไรก็เลยแบบโอ้โหต้องยกน้ำหนักใหญ่เลย5
แบบว่า
ทุ่มก็ยังยกเวทอยู่นะคะ
ยังแบบ ประมาณนั้นภรรยาเอ้าสามี
คือแบบถ้า
ยกเวทอีกแล้ว
คือแบบนอนได้แล้วกัน แต่ก็ดีค่ะก็ได้ยกอยู่บ้าน
ก็เลย
อ๋อจะได้อยู่ในสายตาของภรรยาคนสวยอะไรแบบนี้แล้วพี่การมีอะไรจะเมาส์พี่แอฟบ้างไหมเอ่ย
ไม่นะครับเพราะว่าเขา
หันมองหน้าพี่แอฟ
ส่งสายตาขนาดนี้ละ
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
นิดๆหน่อยๆอะไรที่อาจจะต้อง <laughs> อย่างเช่นเรื่องเขาจะเป็นคนทำอะไรแบบช้ามากเลย
อะไรคะอาหารเช้า
วินี่ผู้หญิงทุกคนเป็น
ไม่จริง
ว่าไม่ได้
โอ้โหน่ารักที่สุด
เอ้ยจริงๆแบบว่าเราต้องละเอียดนิดนึงว่าภาพแบบพี่แอฟเป๊ะทุกอย่างสวยเป๊ะ perfect ขนาดนี้มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
จริงป่ะ เหรอ
เริ่มต้นจะเมาส์แหวนแหวนทานข้าวทีหนึ่งทานข้าวเที่ยงใช้เวลา
เป็นชั่วโมง
นี่นะคะ15
เหรอ
นาทีเสร็จแล้วนะคะ
จริงเหรอ
สมมุติพักเที่ยงเที่ยง20คือเดินออกจากร้านแล้วนะ
ตอนนี้เป็นเที่ยง25แล้วฮะเพิ่มมา5
เพิ่มออกมา5 นาที
ไม่ใช่
แต่ถ้าอยู่บ้านนะคะอุ่นอาหารอุ่นของเขาก่อนให้เขาก่อน
อ๋อ
ของแอปกิ้งอุ่นเสร็จแล้วเขาทานเสร็จแล้ว
ไม่ตายละมันเลิศก็ตรงนี้ แล้วมีอะไรที่แบบอยากทำมากแต่แบบโดนห้ามไว้บ้างไหมเอ่ยว่าอยากจะเปิดไอเนี้ยวิแต่แบบคนนู้นไม่ให้คนนี้ไม่ให้
อ๋อแอปเหรอครับเพียบเลยครับ
โดนแล้วพี่การห้ามเหรอไม่ห้ามอะไรอ่ะ
อย่างจะเลี้ยงม้าไว้ที่ในบ้านอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ไม่ไหวฮะ โอ้ยมันอยู่ไม่ได้มันไม่ใช่หมานะจะเอาม้าแคะมาเลี้ยงหน้าบ้านอะไรเงี้ย
ก็ ไม่ไม่ใช่ม้าแบบนี้ม้าแคะเห็นไหมตัวเล็กๆก็ที่เขายังเลี้ยงปลาในบ้านปลาทะเล
เฮ้ยแต่น่ารัก น่ารักมากน่ารักสุดๆเออ
แต่ปลาในบ้าน
นะหนูแหวน
ปลาแบบตัว
โอ้โหแล้วแบบปลาทะเลคือเขาต้องมีตู้ของเขาต้องมีแสงแบบสว่างมากสว่างแบบคนขับรถผ่านหน้าบ้านก็เห็นน่ะแล้วไงแล้วเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็นั่งตาก UV ไปซึ่งไฟจะปิดตอนตีหนึ่งทุกวันนี้นั่งดูนาฬิกาเมื่อไหร่จะตีหนึ่งเมื่อไหร่ไฟจะดับ
เขาต้อง อ๋อ จริง ไปมันจะได้ไป
อันนี้ผมไม่ได้ดำเพราะเขาใหญ่นะผมดำเพราะ UV
โอ้ไปยูวีเลี้ยงปลาทะเลในบ้าน
ต้องนั่งหันหลังให้ตู้แล้วก็ร้อนหลังอย่างเงี้ยพักหนึ่งค่ะเลิกงาน5
โอ้
โมงเย็นเสร็จปุ๊บจะไปดูม้าทุกวัน
โอ
ม้าแคะม้าธรรมดาเลยก็ไปดู
้ แต่มันน่ารักมากขนปุย
จะสั่งแล้วคนนี้ยั้งเอาไว้
น่ารักจะตายเก๋อีกหน่อยมีลูกก็ให้ลูกขี่มาแคละ
โห
ใช
เล่นไปในบ้านดกแดก่ดกแดกเก๋จะตาย
หน้าบ้านไม่ไหวนะบ้านพังหมดอะ มานะ
ดอกไม้ม้ากินเรียบ คุณผู้ชมเห็นเหมือนแหวนไหมคะ ขนาดเขาเมาส์กันยังดูหวานหวานจนเราอดยิ้มไปด้วยไม่ได้เลย แต่พี่สงกรานต์และพี่แอฟไม่ได้สร้างความสุขให้เฉพาะชีวิตคู่ของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังสร้างความสุขให้กับเราอีกด้วย กับการพัฒนาโบนันซ่าให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนครบวงจรของครอบครัว และโครงการที่ดูอบอุ่น จะน่าเที่ยวขนาดไหนไปติดตามกันเลย นี่ตั้งแต่แบบแต่งงานมาอยู่ด้วยกันนี่เป็นแม่งานโปรเจกต์สารพัดโปรเจกต์เลยทีเดียว
ใช่ เป็น CEO แล้วฮะ
นี่ เป็น CEO แทนละ
ผมเป็นลูกน้องเขาตอนนี้
แล้วอย่างนี้พี่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวแอฟทำงานเองการเลี้ยงลูก <laughs> ดีไหมคะ
แน่ <laughs> เลิศก็ตรงนี้ <laughs> เป็นพ่อแม่เลี้ยงลูกคุณแม่ไปทำงาน
ก็แอปก็เป็นคนที่ ขยันอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโบนัสครับ เขามาเขาก็ฟิตทำนู่นทำนี่มาช่วยทำงาน หลายอย่างครับ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะ retire แล้วครับ ให้แอปทำ
โอ้เอางานให้พี่แอฟทำงานแทนด้วยอย่างนี้แบบพี่แอฟแบบอยากจะเปิดร้านหรือทำอะไรในนี้บ้างไหมคะในโบนันซ่านี้
โอ้โหถ้าถามความอยากก็อยากเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ยังมีอะไรให้เราแบบ
อ๋อ
หาเรื่องสนุกทำในนี้ได้อีกมากมายอะค่ะทีนี้ก็มาทำโครงการบ้านโมเมนโตกับการค่ะ
ค่ะ ใช่เห็นแล้วสวยมากมีคอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
เริ่มจากการที่เราพยายามทำอีกโครงการหนึ่งให้แตกต่างออกมาค่ะ คือเราจะเป็นแนว
ค่ะ
Modern Contemporary นะคะ
อืม
ให้ดูเรียบๆร่วมสมัยแล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษา
เอาเรียบเรียบ
เพราะว่าอันนี้เป็นบ้านหลังที่2ของทุกคนใช่ไหมคะก็
ค่ะ อ่า
นานๆทีจะมาเนาะก็คงไม่ได้มาค่ะมาบ่อยๆ
โอ้ไม่ได้มาบ่อยๆใช
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มาแล้วก็แบบ
่
happy มาแล้วไม่ต้องมา maintenance บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังมีโปรเจกต์อื่นๆอะไรอีกบ้างไหมคะของปีนี้สงกรานต์ซูเปิดในโบนันซ่าอะไรอย่างเงี้ยมีมะมีไอเดียมะ
ก็ไม่แน่ค่ะ
แบบ
กลัวอยู่ค่ะ ไม่ซูก็
<laughs> กลัวอยู่
มีอควาเรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้เขาเริ่มเลี้ยงปลาทะเล
จริงเหรอ
แล้วก็แบบสัตว์ประหลาดๆเขาก็บอกเนี่ยน่ารักมากเลยคุณ
จริงดิตัวอย่างเช่นตัวอะไร
นั่งมองกิ้งก่าเนี่ยมันน่ารักตรงไหนเนี่ย
กิ้งก่า ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบสวนอีกัวน่าอะไรอย่างงี้โอ้แต่จริงๆถ้ามีก็หมายถึงว่าถ้าเลี้ยงสัตว์ที่มันน่ารักน่าจะเลี้ยง
<laughs>
ครับ
อะไรแบบนี้แบบเวลาอย่างเสาร์อาทิตย์มาที่นี่ทีแบบคุณพ่อไป
ครับ ใช่ ใช่เด็กๆกันนะ
เนาะตีกอล์ฟเด็กๆก็อยากดูสวนสัตว์คุณแม่ไปขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครบวงจร
อืม
คือจุดยืนของโบนันซ่ามาตลอดนะคะ ซึ่งเราก็จะพยายามจะสาน
ค่ะ
จุดยืนตรงนั้นต่อไปคือจะทำให้โบนันซ่าเนี่ยเป็นสถานที่ที่ครบวงจรมาแล้วทุกคนในครอบครัวมีความสุขแล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆร่วมกัน
ค่ะ มีที่ไหนในโบนันซ่าที่พี่การพี่แอฟอยากจะแบบแนะนำสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะอยากมาเที่ยวโบนันซ่าช่วงวันแห่งความรักแบบมุมไหนที่คุณพี่ทั้งสองเคยไปกุ๊กกิ๊กกันแบบอะไรอย่างเงี้ยเราจะตามรอยสงกรานต์แอฟอะค่ะ
อืม <laughs> เรื่องโรแมนติกครับผมว่าตอนช่วงกุมภาเนี่ยอากาศก็ยังเย็นๆอยู่ใช่
ยังเย็นๆไม่ร้อนมาก
ก็ออกมาปิกนิกแถวนี้ก็ได้ แล้วก็ในช่วงนั้นเราก็จะมีงานตามสนามอะครับเพราะเรามีเป็นที่จัดอีเวนต์ก็มาร่วมได้
ค่ะ
รับรองว่ามาที่นี่เจอบรรยากาศนี้ยังไงก็โรแมนติกค่ะ
โรแมนติกมาก
ไม่ค่อยห่วงคู่อื่นค่ะห่วงคู่เนี้ยค่ะ
เอ้
<chuckles>
ยคือดีน่ารัก
<laughs> โรแมนติกไม่ค่อยเป็ นใช่ไหม
<laughs> นี่อยู่ด้วยกันบรรยากาศนี่ก็พาไปละขนาดนี้แล้วในภาพความคิดของพี่การพี่แอฟเนี่ยอยากจะให้เขาใหญ่ในอนาคตได้เป็นยังไง
ครับ เขาใหญ่เลยครับผมว่า อีกหน่อยคงไม่ได้เป็นบ้านหลังที่2อย่างเดียวแล้วครับคงเป็นบ้านหลังแรกด้วยแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนนั้นที่เข้ามาทำธุรกิจที่เขาใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ช่วยกันดูแลรักษาสภาพเพราะธรรมชาติมันคือเอกลักษณ์ของที่นี่ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลมัน ก็จะเหมือนกับที่ที่อื่นทั่วไป
ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยโอ้โห
มีเล็กๆน้อยๆครับมอบให้หนูแหวนนะครับ
ขอบพระคุณมากเลย
ไว้บำรุงความสวยสวยอยู่แล้วสวยเข้าไปอีก <laughs>
โอ้โหสาธุ จะได้ฟิตแล้วขอบคุณ
เตรียม
ครับ
รอรับวาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะ เตรียมรอแล้ววันวาเลนไทน์จะได้แบบผิวสวยใสหน้าเด้งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองมากเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก <laughs>
<laughs> และในโอกาสเดือนแห่งความรักแบบนี้แหวนขออวยพรให้คู่รักทุกคู่มีความสุขเหมือนพี่แอฟและพี่สงกรานต์ตลอดไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้าพบกับผู้ชายที่หญิงไทยอยากแต่งงานด้วยมากที่สุดพี่ก้องสหรัฐแหวนจะพาพี่ก้องไปทำกิจกรรมอะไรต้องติดตามกันให้ได้นะคะ โหแค่ได้โบนันซ่านี่ก็ 5,000 ไร่แล้วนะ มันแบบว่าถ้าสร้างในบทนี่นี่มอบโล่ให้เลยอ่ะ ไม่มีลูกอะ ไม่มีคงไม่ได้มีลูกแล้วอะ